One, two, three, four.
ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง MNF RiderTH อยู่กับแม่สาวไอคนสวยคนเดิมจ้า เป็นไงคิดถึงกันไหมซิริให้กูเปิดช่องก่อนได้ไหมมึงค่อยพูด ครับ โอเค ขับรถก่อน เออสำหรับวันนี้ จะได้พูดไหม เต็มที่มึงเอาเลย จบยัง จบยัง กูจะได้พูด จบยัง เออพี่ไอซ์กับตากล้องสุดหล่อของเรานะคะขุนซ่าเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าอะไรนะโปรโมทหน่อยดิจะขายของก็โปรโมทหน่อยเอาพูดไม่ออก เกี๊ยวซ่าคุณโบกินทันทีขี้ทันควันนะคะกินทันทีขี้ทันควันนะคะทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าไปเปิดช่องที่ร้านเถอะเออขับรถอย่างเงี้ยกูดูทรงแล้วไม่ไม่น่าจะแบบว่าเปิดช่องได้เดี๋ยวสิริก็แทรกเดี๋ยวอีขุนก็มึนทางก็ทางก็ต้องดูกูก็ไม่ชินทางในกรุงเทพซะด้วยสิ อ่ะเราไปทางไหนเนี่ยวนเหลือเกินเอ่ออยากจะบอกน้องๆว่าที่พี่ไอซ์หายหน้าหายตาไปจากในช่องนะคะก็ อันนี้ต้องขอโทษ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับหลายๆคนด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลเหตุผลก็คือกูขี้เกียจกูขี้เกียจเอออ่ะล้อเล่นล้อเล่นเหตุผลจริงๆแล้วมันมีเรื่องเอ่อเป็นเรื่องของทางกฎหมาย ไปค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงร้านช่างโอเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ใครเอ่ยคันนี้สีสวยจัง อ๋อรถแข่งในทีมนี่แหละค่ะคันนี้แหละค่ะที่เราจะเอากลับบ้านวันนี้นะคะไปขุนเตรียมขนขึ้นกระบะเออโอเคตอนนี้ก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นพี่โอนะคะเจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่โอฝากร้านหน่อยร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่สุขสวัสดิ์ครับสี่เก้าซูเปอร์ไบค์นะครับผม
อืม
search ดูใน Google ก็ขึ้นครับครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรอชมลูกชายกันนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเข้ามาเร็วนี่อยู่นี่สภาพดูดีกว่าอยู่เจ้าของเยอะเลยนะคะเป็นไงลูกชายฉันนี่ให้ดูรอบๆ อันนี้เราก็ไม่ได้เจอกันมาก็น่าจะประมาณครึ่งปีแล้วนะคะจอดอยู่ที่นี่นะให้น้องนอนก่อนนอนนอนนอนยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้กำลังไล่เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างวันนี้สิ่งแรกที่เราจะเปลี่ยนเลยนะคะก็คือยางให้ดูยางเก่าก่อน ให้ดูยางเก่าก่อน ส่วนยางในวันนี้ที่ไอซ์จะเปลี่ยนจะเป็นรุ่นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้ยางรุ่นนี้เพราะอะไรมันมีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลใช่ไหมคะพี่โอ แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาน้องหลามของเราขึ้นเขียงนะครับ มีใครอยากกินหูฉลามไหมครับ กำลังคำนวณครับ ตอนนี้ โอ้ อันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่โอแล้วกันนะคะ เอ๊ ลั่นจ้ะ อ่ะ อยู่นี่แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ขึ้นเขียงแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มาถึงยางที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้นะคะนี่ค่ะ Rosso ไอ วี นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มเข้าฤดูฝนเนาะก็เลยอยากจะได้ยางที่แบบว่ากึ่งเปียกกึ่งแห้ง ไม่เอายางสนามจ๋าเพราะฉันกลัวลื่นนะจ๊ะเพราะจริงๆแล้วมีแผนจะขี่รถกลับไปทางใต้เนาะแล้วทางใต้ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะซะด้วย อ่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะทุกคนเห็นไหมอ่ะ จริงๆแล้วมีมีสีให้เลือกด้วยนะ ตรงเนี้ยสีแดงกับสีเหลือง ส่วนอันเนี้ยเป็นล้อหน้าใช่ไหมส่วนล้อหลังนี่พี่โอกำลังแกะอยู่ ตัวนั้นจะเป็นสาม compound อ่าฮะเฉพาะล้อหลังนะสาม compound นี่ ไป มาเรานั่งเป็นกำลังใจให้พี่โอดีกว่าไหม ช่วยช่วยเป็นอะไรไม่ได้ค่ะนอกจากภาระ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนยางเสร็จใช่ไหม เราก็จะมีคลิปที่คิดว่าน่าจะไปต้นเดือนหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งว่าหลังการขับขี่ไปแล้วระยะหนึ่งเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เปลี่ยนมาใช้ยางตัวนี้เนาะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่โอจัดการเปลี่ยนยางก่อน
ตอนนี้กำลังถอดบังโคลนหน้าครับเพื่อที่จะถอดล้อนะครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะค่อนข้างแคบนิดนึงเอสพันจะค่อนข้างละเอียดหน่อยนึงครับ อุ้ยตอนมารอบแรกผมยังแบบโอ้โหเสียดายรถเลยอะหนักกว่านี้ครับนี่พวกผมมาไล่เก็บรายละเอียดอะไรให้ใหม่หมดเลยไม่งั้นคงไม่ไม่เป็นสภาพแบบนี้หนักจริงหนักเขียนนั่นถามบอกโอ้ยไปทำอะไรมาเนี่ยบอกว่ามาขนาดนี้บอกว่าจอดอยู่ไอหน้าบ้านที่ทะเลเลยถ้าเกิดว่าอยู่ทะเลแม้ไกลแค่ไหนมันก็นี่ครับเพราะมันโอบล้อมด้วยไอไอลมอยู่แล้วพวกนี้ใช่ไอความร้อนอะไร
รถเราสวยปะ สวยไหมสวย คนสวยไหมคะต้นนะต้นนะคะไกด์รู้สึกว่าเริ่มจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะตกแต่งรถเพิ่มนี่ อยากจะเปลี่ยนตัวนี้ ตอนนี้ท่อที่ใช้อยู่ก็เป็น SC ตัวนี้ก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกัน มีน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้พี่ไอซ์ใส่ท่ออะไรหรือมีใครอยากจะส่งท่อมาให้ลองก็ส่งมาได้นะคะเเดี๋ยวก็รอพี่โอเปลี่ยนยางแป๊บนึงนะแล้วเราจะได้เอารถไป test กันเนาะโอเคน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
ครับคุณไอ้พระเบรกหมดนี่จะเปลี่ยนพระเบรกไปด้วยเลยไหม
ถ้าเบรกหมด
หมด
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลยครับ
โอเค
โอเค
มีตัวนี้เลย
ไปไหนอ่ะ
นี่ครับ ซี เอส Project นะครับเป็น
อืม
พระเบรกเซรามิกนะครับผมใช้ในการแข่งขันอยู่นี่ดีมากเลยสุดยอดเลย
อืม ตัวนี้คือพี่โอใช้กับรถที่แข่งลงสนาม
ใช่ครับใช้กับรถแข่งในสนามครับนี่เราใช้ตัวนี้เลย ซี เอส Project นะ
อ่า
นี่เลยเยี่ยมมาก
โอเคงั้นเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย
นี่ เบรกหัวทิ่มหัวตับแน่นอน
โอเคได้หัวอ่ะอะไรนะเบรกอ่ะอะไรนะเบรกอะไรนะหัวทิ่มไปเลย
นะ เบรกหัวทิ่มหัวตำแน่นอนครับ
ตีลังกาผาดโผน
อันนี้ช่าง confirm มานะคะโอเค เดี๋ยวให้พี่โอเปลี่ยนผ้าเบรกเพิ่มนะพอดีว่าผ้าเบรกหมดอืม ไหนๆก็แกะล้อละ
พระเบรกของอะไรนะครับขออีกที
ซี เอส Project ครับ
อื
ครับผมอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ม
ก็ search ดูใน ซี เอส Project ได้เลยนะครับมีนะครับผมในอ่า
อืม
Lazada Shopee ก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่เลยราคาย่อมเยาคุณภาพสุดยอดแน่นอน
ขอสโลแกนอีกทีนะอะไรนะเบรกอะไรนะ
ครับผม เบรกหัวทิ่มหัวตำแน่นอน
ตีลังกาผาดโผน
<laughs> ตีลังกาผาดโผนอ่า จริงๆพี่โอเป็นช่างที่ทำงานไวมากเลยนะถ้าไม่มีพวกเรามายืนกวนตีนอ่ะเออจริงๆอ่าสนุกสนุกได้พี่งั้นเดี๋ยวเรามาเต้นกันก่อนสักสองเพลงนะแล้วค่อย
สนุกสนุกครับ ดูจากเนื้อพระเบรกนี้ค่อนข้างแบบดีมากเลยนะ
เออเนี่ย เออนั่นแหละ
อืม หนาเหมือนขนมปังเลยกรอบเลย
ใช่ครับ ลองชิมดูหน่อยไหมลองชิมดูหน่อยไหมลองชิมดูหน่อยไหม
<laughs>
ฟันน่าจะแตก เริ่ม ช้าช้าช้า
ไอ้กูที่ขาตั้งอยู่ไหนวะ
พูดแล้วเชื่อ
กูเฝ้ายางก่อนนี่
รถใครวะเนี่ย
รถกู นี่นะมาได้สื่อสาร นี่นะมาได้สื่อสาร ดูหล่อขึ้นเลยอ่ะลูกชายฉัน เมื่อไหร่จะได้เวลาแซดนะเมื่อไหร่จะได้เวลาแซดนะอ่าเดี๋ยวอันนี้เราต้องแกะนะคะไม่แกะไม่ได้นะคะเดี๋ยวลื่นค่ะอยากจะบอกว่า ชอบมาก Pirelli เป็นแบรนด์ที่แบบว่าไอไว้ใจแล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพยางของเขาดีจริงๆเพราะรถทุกคันที่บ้านไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่นะคะ ใส่ Pirelli หมดเลยเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาแต่งอะไรเพิ่มเติมต้องมารอดูกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือโซนปริมณฑลนะคะหรือใกล้กับพระประแดงก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านของพี่โอได้นะคะหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแต่ในช่วงนี้ยังไม่ได้ขับและไม่ได้ขี่ก่อนนะรอแต่งเสร็จก่อนอ่าแต่งเสร็จเปลี่ยนทุกอย่างเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการใช้งานของเราเนี่ยหน้ายางจะเป็นยังไงใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยยางจะเป็นยังไงผ้าเบรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวไอจะมารีวิวให้ให้ดูกันนะคะ บ๊ายบายวันนี้สวัสดีค่ะ